มาต่อกันนะครับมาต่อกันก็เข้าสู่ part นี้ละ กลัวทุกครั้งเลยเวลาสอน part นี้ยากมากที่สุดในโลกเลยลูกจริงๆไม่ค่อยอยากเอา part นี้ขึ้นมาก่อนเลย แต่ผ่านมันให้ได้ถ้าผ่านได้นะ โอ้ยตัวอย่างที่เป็นข้อสอบเข้ามหาลัยหรือเป็นการบ้านข้างล่างนะ ต่อต่อไปไม่ยากเลย มันจะง่ายขึ้นมาเลยทีเดียว แต่ว่า part เนี้ย part นี้เป็น part ที่การสอบเข้ามหาลัยมันห่างห่างหายจาก part นี้ไปนานละแต่ว่าการสอบในโรงเรียนยังมีอยู่นะครับ อาจจะเจอข้อบางข้อในการสอบในโรงเรียนเป็นอย่างนี้เลยก็ได้นะครับ เอาล่ะครับ ก็ยังคงเป็นเรื่องลิมิตอยู่ลูกนะครับ เป็นเรื่องลิมิตของฟังก์ชันอยู่ แต่ว่ามันเพิ่มความยากขึ้นมาด้วยการมีฟังก์ชันให้เราเลือกยากๆ โอเคไหมเห็นฟังก์ชัน fx ไหมครับ fx มีสองอันเห็นไหมครับลูก เห็นไหมมันจะเลือกฟังก์ชันค่อนข้างยากมากทีเดียว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูค่อยๆไล่ไปทีละ step แล้วกันเนาะอ่ามาดูตรงนี้ก่อนเลยลูก หาก้อนแรกก่อนก้อนนี้ก่อน ปิ้ง อ่าครูก๊อปปี้มาวางเห็นไหมครับแหกตาดูเห็นไหมครับ ปิ้งก้อนนี้อยู่เลยลูก ครูขออนุญาตหาก้อนนี้ก่อน ชื่ออ่าด่วนเลยด่วนเลยด่วนเลยสู้ๆนะครับ เด็กๆครับทำแบบนี้ลูกนะ แป๊บนึงครับ ใหญ่ไปใหญ่ไปโอเคไหมลูก เพิ่นเวลาไลฟ์ทำงานอื่นมันต้องใช้หัวใหญ่ๆ เด็กๆครับเปลี่ยนตัวนี้เลยลูกหลายๆคนบอกใครถามมึงโอเคไหมลูกอ่ะดูครับหนูเปลี่ยน fog ตรงนี้เป็น f วงเล็บ gx ก่อนลูกโอเคไหม f วงเล็บ g root x ก็คือเวลาเจอ o หนูเปลี่ยนเป็นวงเล็บครอบอะลูก มันเป็นสัญลักษณ์ composite อยู่แล้วลูก คือสัญลักษณ์ตรงที่ครูไฮไลท์เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ composite ลูก ทุกครั้งที่หนูเจอ fog แบบนี้หนูก็เปลี่ยน o เป็นโอบซะ เปลี่ยน o เป็นวงเล็บครอบซะโอเคไหมลูก มันก็จะได้หน้าตาแบบนี้เห็นไหมเปลี่ยน o เป็นวงเล็บครอบ g แบบนี้ซะ ปิ้ง คิดตามสู้ๆ ชืบอย่างที่บอก part นี้จะปวดหัวนิดนึงนะครับอย่าเพิ่งร้องไห้ขี้มูกบวมก็พอ คิดจากชั้นในก่อนลูกนะคะ ชั้นในมีไหมลูก <laughs> ทะลึ่งนะครับหมายถึงครูนะครับลูก เด็กๆลูกหนูต้องคิดตรงนี้ก่อนลูก g root x g root x g root x ได้เท่าไหร่ต้องมาพึ่งตรงนี้เลยครับ ปิ้ง gx เท่ากับ x กำลังสองเพราะฉะนั้น g ที่ root x ก็คือการแทน x ด้วย root x ลูก แทน x ด้วย root x ก็เป็น root x กำลังสองเห็นไหมครับ g root x ก็แทน x ด้วย root x ก็จะกลายเป็น root x กำลังสองซึ่ง root x กำลังสอง root ยกกำลังสองหายไปครับเหลือ x ครับลูก เพราะฉะนั้น g root x มีค่าเท่ากับ x ครับลูก เชิญครับเติมครับ ปิ้ง เห็นปะเห็นปะเห็นปะเห็นการเติมไหม คือเขาให้ gx เท่ากับ x กำลังสอง g ที่ root x ก็ root x เข้าไปแทนครับ มันก็จะกลายเป็น root x กำลังสองซึ่งได้ค่าเท่ากับ x โอเคไหมลูก สู้ๆเร็ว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  นะครับ นี่คือเรากำลังคิดก้อนแรกอยู่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้คำตอบใจเย็นๆค่อยๆคิด เลขมันดูยากก็จริงแต่ว่ามันคือการใช้ความเข้าใจไปทีละขั้น เดี๋ยวก็ได้คำตอบครับ เด็กๆครับลิมิต fx หนูมี fx ให้ดูสองอันครับลูก มี fx ให้ดูสองอัน fx มีอันบนกับอันล่างครับ ใช้อันไหนครับ ดูตามนี้ครับลูก x เข้าใกล้ a ทางบวกแสดงว่าเป็นยังไงครับ อ่า ดีมากแสดงว่า x ต้องมากกว่า a ลูก ปิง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 ใช้ฟังก์ชันล่างครับ นะครับ หนูใช้ fx แทนด้วย x บวกหนึ่งส่วน x นะครับ เลือกใช้ fx เป็นอันล่าง ก็แทน fx ลงมาครับ ชื่อ x เข้าใกล้ a ทางบวก สู้ๆ ไฟต่อ fighting มุ่งมั่นนะครับ เราเลือก fx เรียบร้อยครับ เราเลือก fx เป็นฟังก์ชันล่าง ที่เลือกเป็นฟังก์ชันล่างเพราะว่า x เข้าใกล้ a ทางบวก แสดงว่า x ต้องมากกว่า a x มากกว่า a เลือกใช้ฟังก์ชันล่างครับ เพราะว่าฟังก์ชันบนมัน x น้อยกว่า a เห็นไหมครับ ในเมื่อเลือกฟังก์ชันล่างได้ปั๊บลิมิตคือการแทนค่าครับลูกอ่าหัวครูบังขอโทษครับ แทน x เท่ากับ a ลงไปครับ กลายเป็น a บวกหนึ่งส่วน a ครับลูก ฟิงได้แล้ว นี่คือคำตอบครึ่งแรกครับลูก a บวกหนึ่งส่วน a ลูก โอเคไหมนี่คือหาก้อนแรกเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปหาอีกก้อนหนึ่งครับที่อยู่ในรูทครับด่วนครับ สู้ๆครับ เร็วครับ ว้าว speed เลยครับ เดี๋ยวครูคิดอีกก้อนหนึ่งให้เธอดูครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ปัญญาอ่อนจังเลยครู ใช่ไหมลูก อันนี้แรกเสร็จไปแล้วเนาะชึบเอามาเก็บ เก็บใกล้ๆมัน ปิงอาครูหายกันหนึ่งให้หนูดูครับ ปิงก้อนนี้เลยลูกอ่ะยังไม่เอา root มาแล้วกัน คิดแค่ตัวใน root ก่อน เอามาเลยก็ได้ อ่าหลายคนบอกเอาสักทางมึงครู เอามาเลยลูก ครูขอโทษ อ่า root ตัวนี้มาคิด อันนี้คือคุณครูกำลังคิดก้อนนี้อยู่ลูก ฟืบก้อนนี้ ปิงค่อยๆไปนะครับ อย่าเพิ่งคริสใส่ครู ใจเย็นๆใจร่มๆ ค่อยๆดู มาทำฟิงลิมิต x เข้าใกล้ a ทางลบ ชึบ ก็ไม่ยากอ่ะ gof ก็เปลี่ยนเป็น g วงเล็บ fx โอเคไหมค่อยๆเปลี่ยน ใจเย็นๆ ใจร่มๆ สู้ๆ ไฟโต fighting อดทนและมุ่งมั่น มาตั้งใจ ฟึบ โอ้ย เหมือนบ้านะลูกนะ ใครลูก <laughs> ครูเนี่ยลูก พูดอยู่คนเดียวลูก ลิมิต x เข้าใกล้ a ทางลบครับ นะครับ g fx ครับหนูต้องเลือก fx ลูกนะครับ นี่เลยลูก fx ตัวนี้จะเลือกเป็นอะไรอยู่ตามตัวนี้ลูก x เข้าใกล้ a ทางลบแสดงว่า x ต้องน้อยกว่า a ครับหนูไปดูฟังก์ชันครับ x น้อยกว่า a ใช้ฟังก์ชันบนครับอันนี้ใช้ฟังก์ชันบนนะครับเพราะว่า x เข้าใกล้ a ทางลบแสดงแสดงว่า x น้อยกว่า a ลูก x น้อยกว่า a มันก็เลยต้องใช้ fx เป็นฟังก์ชันบนนะครับเลือกฟังก์ชันให้ถูกครับมันเป็นการเพิ่มความยากอีกระดับหนึ่งให้เราเลือกฟังก์ชันยากๆโอเคไหมลูกเดี๋ยวค่อยๆไล่ดูครับเดี๋ยวจะร้องไห้ขี้มูกบวมแน่นอนครับคลิปนี้นะครับลูกสู้ๆต่อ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  root ชึบ อะไรเนี่ย ที่เดิมครับลูก gx เท่ากับ x กำลังสองลูกเห็นไหมครับ gx เท่ากับ x กำลังสองเพราะฉะนั้น g ที่ก้อนนี้ ก็เลยได้เป็นก้อนนี้กำลังสองลูก นี่เลย เข้าใจไหมเนี่ยเขาให้ gx มานะลูก gx เท่ากับ x กำลังสองเพราะฉะนั้น g ที่หัวใจก็ต้องเท่ากับหัวใจกำลังสองเพราะฉะนั้น g ที่ก้อนนี้ก็เหมือนเอาก้อนนี้ไปแทนที่หัวใจอะลูกก็จะเป็นก้อนนี้กำลังสอง ค่อยๆทำความเข้าใจนะคิดตามนะครับครูขอโทษที่หัวครูบางลูกอันนี้เข้าใกล้ a ทางลบ ปิ้ง สู้ๆ fight fighting อดทนมุ่งมั่นนะครับ อ่าเร็ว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 แล้วเดี๋ยวไม่ยากแล้วอีกนิดเดียวเดี๋ยวก็เสร็จแล้วลูก เร็ว ลิมิตคือการแทนค่าท่องไว้นะครับลิมิตคือการแทนค่านี่ลิมิต x เข้าใกล้ a ทางลบลูกหนูก็แทน x ด้วย a ลงไปครับก็จะกลายเป็นเท่าไรเอ่ย root อะไรลูกแทน x ด้วย a ก็จะกลายเป็น a ส่วนด้วย a บวกสองลิมิตคือการแทน a ลงไปไงลูกลิมิต x เข้าใกล้ a ก็แทน x ด้วย a ลงไปนะครับกำลังสอง อ่าเร็ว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 เดี๋ยวเราจะมาแทนในสิ่งที่ที่มีแล้วต้องคิดต่อแล้วเนี่ยแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้คำตอบลูกสู้ๆครับ นะครับเอาต่างๆที่เราได้มามาแทนครับมา ลุยชิป ก้อนนี้มีค่าเป็น a บวกหนึ่งส่วน a นะครับ ก้อนนี้มีค่าเป็นเท่าไหร่ลูก เนี่ยเท่านี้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 แต่ครูขออนุญาตถอดให้มันง่ายขึ้นครับรู้เจอกำลังสองตัดกันได้เลยลูก จริงๆมันควรได้เป็น absolute แต่เผอิญเขาบอกว่า a มากกว่าศูนย์อยู่ที่ข้างบนโจทย์เห็นไหมครับหนูเห็นแหกตาเห็นตรงนี้ไหมลูก a มากกว่าศูนย์จริงๆการถอดรูทตรงนี้รูทเจอกำลังสองต้องได้เป็น absolute แต่ด้วยความว่ามันเป็นบวกมันก็เลยไม่ต้องติด f ก็ได้ลูกนี่เลยได้ก้อนนี้เลยลูก ชื่อนี่เลยครับนึกออกไหมลูกจริงๆมันต้องมี absolute แบบนี้ลูก จริงๆต้องมี absolute แบบนี้แต่ด้วยความว่าก้อนนี้มันเป็นบวกแน่ๆเพราะว่า a มากกว่าศูนย์เดี๋ยวมันจะถอดแอปทิ้งไปได้เลยลูก นะครับการเจอแอปถ้าเรารู้ว่าข้างในเป็นบวกก็ถอดแอปทิ้งได้เลยอ่ะเชิญเขียนครับสู้ๆครับด่วนๆครับ ว้าวไฟต่อ fighting ครับ ตั้งใจ ด่วนเลยลูกเดี๋ยวเรามาแก้ค่า a กันก็ได้คำตอบข้อนี้ละช่วยคุณครูคิดด้วยนะครับมาสู้ๆ a บวกหนึ่งส่วน a อันนี้ได้ a ส่วนด้วย a บวกสองถอดแอปทิ้งได้เลยลูกเพราะมันเป็นบวกลูกถอดได้เลยลูก เท่ากับสิบเอ็ดส่วนด้วย a คูณ a บวกสอง โอเคไหม คิดตามนะ สู้ๆหาคอรนอลูก การหาคอรนอก็เอาตัวส่วนคูณกันนะครับ a คูณ a บวกสอง ตัวเศษคูณไขว้เลยลูก อ่ากลายเป็นแบบนี้ เห็นเปล่าแล้วตัวนี้ก็ไขว้ขึ้นมาที่นี่ลูกลบด้วย a คูณ a ลูก นะครับ ตรงนี้เป็นพื้นฐานการหาคอรนอธรรมดานะลูก ค่อยๆฝึกเรียนรู้เนาะนะครับถ้าใครยังหาคอรนอไม่เป็นฝึกทำเลยลูกเป็นเบสิกการคิดเลขที่หนูต้องคิดเป็นลูกสู้ๆเชง ส่วนเหมือนกันตัดกันได้เลยลูกเหมือนกันทั้งยวงตัดได้เลยลูก เอาข้างบนมาเท่ากัน คูณเลยครับปิง a กำลังสอง ปิง สอง a ปิงบวก a ปิงบวกสอง ลบด้วย a คูณ a ก็ a กำลังสองเท่ากับสิบเอ็ด อ่ะค่อยๆลอกเลยครับ เดี๋ยวค่อยๆคิดเลขตามก็น่าจะเข้าใจได้ไม่ยากไม่ยากคันนี้โคตรละแห่งความง่ายเลยก็ว่าได้ลูกสู้ๆไฟดอก fighting เร็ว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 เดี๋ยวแก้ค่า a ได้แล้วเนี่ยมันถามค่า a ลูกตัดกันเลยมีอะไรตัดกันได้ตัดกันเลยลูก a กำลังสองตัดกันเลย ด้านนี้รวมกันได้ สาม เอ ครับ นะครับ ย้ายสองไปลบสิบเอ็ดเหลือเก้า ย้ายสามไปหารนะครับ a ตอบสามครับลูกได้เรียบร้อยครับเขาถามค่า a ครับตอบช้อยข้อ สองครับคำตอบ a ตอบสาม เห็นไหมได้คะแนนอย่างง่ายๆสบายๆชิวๆและอะไรลูก กิ่วๆ <laughs> เกลียดตรงนี้เกลียดตรงนี้จริงเกลียดตัวเองตรงนี้เวลามันอยู่ว่างไงลูกพูดจาอยู่คนเดียวก็เหมือนติ่งต้องบอกเลยลูกเอาเร็วไปต่อครับไม่รอแล้วครับลุยครับชึบมา อันนี้เป็น entrance สมัยพ่อแม่เราไม่รู้ว่าจีบกันหรือยังลูก entrance ปีสี่เก้านะครับเก่านิดนึงลูกยิ่งเก่ายิ่งขลังลูกมาดูกันเลยลูกอ่าอันนี้มีแค่ fx แต่มี fx มาให้สามอันอยู่ให้เราเลือกใช้ว่าจะใช้อะไรโอเคไหมลูกก็โจทย์ให้หาค่าลิมิตของเนี่ยที่มันถามเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยๆคิดทีละอันขอคิดที่ครู copy มาวางตัวนี้ก่อนฟิงอ่าอันนี้มาคิดข้างบนนะครับชิปนี่ครูกำลังคิดส่วนที่ครูไฮไลท์ดูตรงนี้ดีๆโอเคไหมลูกหลายคนดูคลิปบทนี้ไปแล้วแล้วก็หลายคนติดแล้วก็ไม่เข้าใจตรง part นี้ลองฟังนะลองฟังใครเข้าใจได้หนูเก่งมากค่อยๆดูใครไม่เข้าใจตั้งใจฟังดูซ้ำเดี๋ยวเข้าใจได้เองลูกครูไปช้าๆเด็กๆครับลูกเราจะหาค่าลิมิตของ f x กำลังสอง x เข้าใกล้ศูนย์ทางลบโอเคไหมหลายคนเลือกฟังก์ชันผิดเพราะดูตรงนี้ฟึบใช่มันต้องดูตรงนี้แต่เวลาจะเลือกใช้ฟังก์ชันอะไรมันต้องดูตรงนี้ลูกตรงที่ครูให้วงกลมเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยตรงนี้ลูกเห็นปะเห็นปะเห็นปะจิ๊บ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 เอาสมมติสมมติหนูจะหา เอฟ สี่ หนูก็ดูตามเลขสี่ไงว่ามันสอดคล้องตามเงื่อนไขไหนสี่ถ้ามันมากกว่าหนึ่งก็ใช้ฟังก์ชันล่างอ่ะสมมติหนูจะหา f อะไรดี f ลบสามหนูก็ดูว่าเลขลบสามมันอยู่ในเคสที่น้อยกว่าศูนย์ก็จะเลือกใช้ฟังก์ชันบนเพราะฉะนั้นการจะใช้ฟังก์ชันอะไรมันอยู่ที่ตัวในวงเล็บโอเคไหมลูกมันอยู่ที่ตัวในวงเล็บเพราะฉะนั้นถ้าหนูจะเลือกใช้ฟังก์ชันอะไรมันอยู่ที่ตัวนี้ลูกอยู่ที่ x กำลังสองตัวนี้ดูครับวิเคราะห์อย่างนี้ลูกมาดิปิง x เข้าใกล้ศูนย์ทางลบแสดงว่า x ต้องน้อยกว่าศูนย์เล็กน้อยย้ำนะ x เข้าใกล้ศูนย์ทางลบแสดงว่า x ต้องน้อยกว่าศูนย์เล็กน้อย x น้อยกว่าศูนย์เล็กน้อยนึกถึงเส้นจำนวนด้านนี้อ่าแสดงว่า x ต้องเป็นตัวเลขประมาณแบบนี้ลูกลบ ศูนย์จุดหนึ่ง อะไรประมาณนี้น้อยกว่าศูนย์เล็กน้อยคิดตามนะคิดตามด้วยสู้ๆ fighting อดทนมุ่งมั่นพยายามคิดตามทำความเข้าใจตามนะครับ x ต้องเป็นลบ ศูนย์จุดหนึ่ง แน่ๆใช่ป่ะชื่อแล้วไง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 แต่อย่างที่ครูบอกจะใช้ฟังก์ชันไหนขึ้นอยู่กับตัวที่ครูไฮไลท์ตัวนี้เห็นไหมครับตัวในวงเล็บมันเป็น x กำลังสองไงครับลูก x เป็นลบ ศูนย์จุดหนึ่ง พอยกกำลังสองปั๊บมันจะถูกเปลี่ยนเป็นบวก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เห็นไหมครับการที่ x น้อยกว่าศูนย์มันทำให้เรารู้ว่า x เป็นลบ ศูนย์จุดหนึ่ง ประมาณนี้แต่พอยกกำลังสองมันจะกลายเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ซึ่ง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เนี่ยมันคือค่าของ x กำลังสองตัวนี้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ตัวนี้มันอยู่ในเคสไหนลูก เคสกลางเห็นไหม ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เป็นตัวเลขที่มากกว่าศูนย์แต่น้อยกว่าหนึ่งเพราะฉะนั้นหนูต้องเลือกใช้ฟังก์ชันเป็นอันนี้ลูก นี้เลยหนูต้องเลือกใช้ฟังก์ชันเป็นอันนี้ลูก เออเลือกใช้ฟังก์ชันเป็น f(x) เท่ากับตัวนี้ลูกเพราะฉะนั้นถ้าหนูจะหา f(x) กำลังสองก็แทนลงไปครับ สอง x กำลังสองลบหนึ่ง แทน x ด้วย x กำลังสอง เห็นไหม ปิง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 เพราะฉะนั้นก้อนนี้จะกลายเป็นยวงนี้เอามาแทนครับมันคือ สอง x กำลังสองลบหนึ่งลูก เห็นไหมมันคืออันเดียวกันกับตัวนี้ นะครับแทนลงมาเลย ปิง เห็นเปล่า คิดตามด้วยนะคิดตามด้วยมันเข้าใจค่อนข้างยากอยู่หลายคนเลือกฟังก์ชันพลาดสำหรับข้อนี้แล้วมันตอบผิดไปเลยลูกโอเคไหมลูกสู้ๆอันนี้ไว้โจทย์ไว้ปราบเซียนในโรงเรียนเลยลูกโอเคไหมลูกอย่าให้โดนหลอกได้นะครับ เอาล่ะแล้วไม่ยากแล้วครับพอถึงขั้นนี้ไม่ยากแล้วลิมิตคือการแทนค่าลูกลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ก็แทน x ด้วยเลขศูนย์ลงไปครับ เนาะ นี่เลยแทน x ด้วยเลขศูนย์ลงไป ชื่อได้แล้ว ศูนย์ลบหนึ่งก็ได้เป็น เออลบหนึ่งครับลูก ได้ก้อนแรกเรียบร้อยครับลบหนึ่งครับลูกเดี๋ยวเราไปคิดอีกก้อนหนึ่งนะครับ ใจเย็นๆใจร่มๆตัวอย่างแรกผ่านไปครึ่งหนึ่งแล้ว นะครับเหลืออีกครึ่งหนึ่งลูก ฟืบเหลือครึ่งนี้ฟิง เดี๋ยวมาดูการเลือกฟังก์ชันกันใจเย็น อ่ะค่อยๆดูค่อยๆดูครูลอกนี้มาก่อน นี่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 จะหาก้อนนี้ ฟิงจะหาก้อนนี้ ดูพฤติกรรมการเลือกฟังก์ชันดีๆนะ ใจเย็นอันนี้ครูหาก้อนนี้อยู่ ชืบ อ่าดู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 ตรงนี้ครับลูก x เข้าใกล้ศูนย์ทางลบแสดงว่าเหมือนเดิมครับ x ต้องน้อยกว่าศูนย์ น้อยกว่าศูนย์ก็นึกถึง ลบ ศูนย์จุดหนึ่ง นึกออกไหม x น้อยกว่าศูนย์เล็กน้อยก็ลบ ศูนย์จุดหนึ่ง แต่การจะเลือกใช้ฟังก์ชันต้องดูตามตัวนี้ต้องดูตามตัวในวงเล็บตัวนี้ การจะเลือกใช้ฟังก์ชันเป็นตัวไหนดูตามตัวในวงเล็บตัวนี้ สำคัญนะลูกหลักการเลือกดูตามตัวนี้นะ ไม่ใช่ดูตามตัวนี้โอเคไหมต้องดูตามตัวนี้ เลือกฟังก์ชันยากนิดนึงนะลูก คิดตามนะลูก ถ้า x เป็นลบ ศูนย์จุดหนึ่ง แทนลงไป มันก็จะกลายเป็นหนึ่งลบด้วย ลบ ศูนย์จุดหนึ่ง ซึ่งได้รวมกันกลายเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง คือการที่เรามี x เป็นลบ ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ยเอา x เป็นลบ ศูนย์จุดหนึ่ง แทนลงไปในนี้ เพื่อดูค่าตรงนี้ว่าเป็นยังไงปรากฏว่า x เป็นลบ ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ยแทนลงไปค่ามันได้เป็น หนึ่งจุดหนึ่ง ซึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง อยู่ในเคสซึ่งมากกว่าหนึ่งครับลูก ฟืบ เพราะฉะนั้นเราเลือก f(x) เป็นอันนี้ครับ f(x) คือ สาม เอ็กซ์ ลูก เลือกฟังก์ชันเป็นตัวนี้นี่เราเลือกฟังก์ชันมาก่อนแต่ยังไม่ได้แทนค่าเลยลูกใจเย็นๆโอเคไหมลูก ขอใหม่อีกรอบหนึ่งฟัง โอเคไหม ขอใหม่อีกรอบหนึ่งครูเริ่มไล่ step การคิดก้อนนี้ใหม่อีกรอบหนึ่งหนูฟังอีกรอบหนึ่งนะครับฟืบ ไล่ตรงนี้ลูก x เข้าใกล้ศูนย์ทางลบแสดงว่า x ต้องน้อยกว่าศูนย์ครับลบ ศูนย์จุดหนึ่ง x เป็นลบ ศูนย์จุดหนึ่ง แทนมาในนี้ครับ ปรากฏว่าแทน x เป็นลบ ศูนย์จุดหนึ่ง มาในนี้ได้ค่าตัวนี้เป็น หนึ่งจุดหนึ่ง เพราะ x แทนลงไปด้วยลบ ศูนย์จุดหนึ่ง เห็นปะหนึ่งลบด้วยลบ ศูนย์จุดหนึ่ง ทันไหมครับได้ หนึ่งจุดหนึ่ง ค่าในวงเล็บมันได้ หนึ่งจุดหนึ่ง มันอยู่ในเคสที่ใช้ฟังก์ชันอันที่สามอันนี้ ก็เลยเลือก f(x) เป็น สาม เอ็กซ์ แต่เราต้องการ f หนึ่งลบ x ลูก เราต้องการก้อนนี้ f(x) ได้ สาม เอ็กซ์ f ที่หนึ่งลบ x ก็ได้สามคูณหนึ่งลบ x ลูกการใช้ฟังก์ชันควรใช้ให้เป็นนะครับ f(x) ได้ สาม เอ็กซ์ f ที่ก้อนนี้ก็เอาก้อนนี้แทนไปที่ x ลูกก็จะกลายเป็นนึกออกไหมลูก f(x) ได้ สาม เอ็กซ์ f ติ๋มก็ได้สามติ๋ม f หนึ่งลบ x ก็ได้สามคูณหนึ่งลบ x ซึ่ง เอาตัวนี้แทนออกไปครับลูกปึ๊บ นะครับสรุป มันก็จะเป็นการถามลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ทางลบของสามคูณหนึ่งลบ x ครับ อ่าเชิญครับ ก้อนนี้มีค่าเป็นสามคูณหนึ่งลบ x ลูกได้ค่าฟังก์ชันมาแล้วซึ่งหมดความยากไปแล้วลูกความยากมันยากที่การเลือกฟังก์ชันเพื่อแทนโอเคไหมลูกแต่พอเลือกได้ก็จะไม่มีปัญหาแล้วล่ะนะครับเด็กๆครับลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์หนูแค่แทน x ด้วยเลขอะไรลงไปครับลูกศูนย์ครับ แทนครับ สามคูณหนึ่งลบศูนย์ ตอบสามครับลูกก้อนนี้ ฟิง ชื่อ ได้แล้วนะครับได้แล้วได้แล้วได้แล้วก้อนนี้มีค่าเป็นสาม ก้อนแรกมีค่าเป็นลบหนึ่ง รวมกับสามข้อนี้เลยตอบ ถูกต้องครับตอบช้อยข้อสามครับลูกลบหนึ่งบวกสามตอบช้อยข้อสามครับนะครับ เสร็จครับได้คะแนนอย่างสบายๆจริงๆไม่ใช่สบายเลยลูกแสนยากทีเดียวนะครับนี่เป็นลักษณะโจทย์เกี่ยวกับการเลือกฟังก์ชันที่ยากอยู่ทบทวนเรื่องนี้บ่อยๆแล้วอย่าพลาดในการเอาไปใช้ในการทำสอบโอเคไหมลูกหนูน่าจะเจอโจทย์โหดแบบนี้ในการเรียนที่โรงเรียนโอเคไหมดูเป็นพิเศษลองไปดูข้อถัดไปครับลูกชึบอ่าสู้ๆ ในคลิปนี้ขออีกข้อนึงใจเย็นๆเป็นโจทย์อีกหนึ่งข้อที่เป็นการเลือกฟังก์ชันที่ค่อนข้างยากครับเริ่มครับฟึบ อ่านโจทย์ครับเป็นเป็นเอนทรานซ์มีนาปีสี่สามจะสังเกตว่าคล้ายๆข้อข้างบนเลยนะครับ เริ่มครับก้อนแรกครับที่ครูไฮไลท์ครับชิป คิดเลยลูก x เข้าใกล้ศูนย์ทางลบแสดงว่าเหมือนเดิมเลยลูก ตัวเลขเดิมเลย x น้อยกว่าศูนย์ลบ ศูนย์จุดหนึ่ง แต่เราต้องยกกำลังสอง เพราะว่าตัวที่อยู่ในวงเล็บมันคือ x กำลังสอง ลบ ศูนย์จุดหนึ่ง กำลังสองได้บวกลบยกกำลังสองกลายเป็นบวกไงลูก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คิดตามนะ x กำลังสองเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เลือกใช้ฟังก์ชันนี้เพราะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มันมากกว่าศูนย์แต่ไม่เกินหนึ่งครับเพราะฉะนั้นครับ เคสนี้เลือกฟังก์ชัน f(x) คือ x ลบหนึ่งลูก คิดตามนะ ใจเย็นๆใจร่มๆค่อยๆดู อันดับแรกเลือกฟังก์ชันก่อนซึ่งเราเลือกได้แล้ว เราเลือกฟังก์ชันได้แล้วชื่อ แต่เราต้องการ f(x) กำลังสอง เห็นไหมโจทย์เป็น f(x) กำลังสองเห็นไหมลูกตามนี้เลยลูกปิ้ง f(x) กำลังสองนะครับก็แทนลงไปครับเป็น x กำลังสองลบหนึ่งลูก เพราะฉะนั้น ยวงแรกเลยกลายเป็นแบบนี้ครับ ลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ทางลบ ก้อนนี้คิดมาแล้วได้ x กำลังสองลบหนึ่ง เชิญครับค่อยๆเขียนครับ คิดตามสู้ตาย fighting นะครับนี่เป็นหนึ่งในรูปแบบที่ยากแล้วไว้ปราบเซียนในการสอบในโรงเรียนหนูอาจจะเจอโจทย์แบบนี้เพื่อป้องกันไม่ให้เด็กได้เต็มโอเคไหมลูกเพราะฉะนั้นดูเป็นพิเศษผ่านส่วนนี้ให้ได้เดี๋ยวดู part ที่เป็นการบ้านหนูจะสบายหัวละเพราะว่าที่เรียนเนื้อหามาค่อนข้างที่จะรู้ครบทุกรูปแบบแล้วนะครับอ่ะดูอันต่อไปลูกชื่อมาอีกก้อนหนึ่ง ก้อนนี้ copy มาคิดดีกว่า ก้อนนี้เยอะอยู่เลยใจเย็นๆอ่ะขอก้อนนี้ เด็กๆครับ x เข้าใกล้หนึ่งทางบวก แสดงว่า x ต้องมากกว่าหนึ่ง ไล่ step การคิด x มากกว่าหนึ่งแสดงว่า x ต้องเป็นตัวเลขหนึ่งจุดกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วกัน สู้ๆนะคิดตามนะ อย่าเพิ่งกรี๊ดใส่ครูโอเคไหม แต่ x เป็น หนึ่งจุดหนึ่ง หนูต้องเอามาแทนในนี้ชื่อตัวในวงเล็บเพื่อเลือกฟังก์ชัน โอเคไหมลูก หนึ่งจุดหนึ่ง แทนลงไปครับ หนึ่งจุดหนึ่ง ลบหนึ่ง กลายเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง แทนลงไปที่ x หนึ่งจุดหนึ่ง ลบหนึ่ง กลายเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ตัวในวงเล็บมีค่าเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง มันเลยเลือกใช้ฟังก์ชันนี้ครับลูก ยังคงใช้ฟังก์ชันกลางอยู่ ปิง แสดงว่าหนูเลือก f(x) เป็นอะไรครับ x ลบหนึ่ง ดู step การคิดนะมันยากเพราะฉะนั้นทวนบ่อยๆวิธีทำมันซ้ำเดิมอันดับแรกเลือกฟังก์ชันก่อนก็ดูขั้นตอนว่าเลือกยังไงพอเลือกฟังก์ชันได้ปั๊บยังไม่จบลูกหนูจะหา f(x) ลบหนึ่ง หนูจะหาตัวนี้หนูจะหาตัวนี้ตัวที่มันเหมือนโจทย์ในลูก f(x) ลบหนึ่ง f(x) เท่ากับ x ลบหนึ่ง f หัวใจก็เท่ากับหัวใจลบหนึ่งเพราะฉะนั้น f(x) ลบหนึ่งก็เท่ากับ x ลบหนึ่งแล้วลบอีกหนึ่งก็จะกลายเป็นอะไรครับ x ลบสองลูก นะครับ ดูดีๆนะใช้ฟังก์ชันให้เป็นนะลูก f(x) เท่ากับ x ลบหนึ่งเราต้องการ f ที่ x ลบหนึ่งก็ x ลบหนึ่งไปแทนที่ x ลูก นะครับได้แล้ว สู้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 เดี๋ยวเอามาแทนตรงนี้เลย ปิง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  อืมด่วนด่วน ทำไมเราไม่คิดครึ่งแรกให้เสร็จวันนี้ครึ่งแรกยังค้างไว้อยู่เลยโอเคไหมใจเย็นขอโทษ เอาเร็วด่วนเลยลูก ฟิง ฟังก์ชันตัวบนหามาได้แล้วฟังก์ชันตัวบนคือ x ลบสองลูก เนี่ยก้อนนี้คือ x ลบสองที่เพิ่งได้ด้านขวาเนี่ยลูกข้างล่างคือ x บวกสองลูก ข้างล่างก็ copy ไปเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งไม่ยากแล้วล่ะนะครับเพราะว่าลิมิตคือการแทนอะไรลูก เออแทนค่าลูกลิมิต x เข้าใกล้หนึ่งหนูก็แทน x ด้วยเลขหนึ่งลงไปเลย หนึ่งลบสองส่วนด้วยหนึ่งบวกสอง ลบหนึ่งส่วนสามฟิง ลบหนึ่งส่วนสาม ไปคิดด้านซ้ายด้วยเลยคิดตามเลย x เข้าใกล้ศูนย์แทนศูนย์ลงไปลูก ก็จะกลายเป็นศูนย์ลบหนึ่งได้ลบหนึ่ง ได้แล้วนะครับได้แล้วได้แล้วได้แล้ว สู้ๆ เร็วแล้วจะจบแล้วนะครับสำหรับ part ลิมิตทั้งหลายเดี๋ยว part ต่อไปจะเป็นการทบทวนโจทย์ตะลุยโจทย์ให้หนูดูนะครับเฉลยทุกข้อนะคะเด็กๆลูกก้อนแรกคิดแล้วได้ลบหนึ่ง อีกก้อนหนึ่งคิดแล้วได้ลบหนึ่งส่วนสามรวมกันครับมันถามผลรวมครับลบหนึ่งรวมลบหนึ่งส่วนสามรวมเร็ว ได้เท่าไหร่ลูก เออลบสี่ส่วนสามลูกนะครับ ชืบตอบเรียบร้อยนะครับตอบ choice ข้อ หนึ่งครับ ได้คะแนนสบายๆชิวๆและกิวๆนะครับฝาก ทบทวนตัวอย่างลิมิตนะครับและนิยามของลิมิตตั้งแต่หน้าแรกจนถึงคลิปแรกจนถึงคลิปนี้เลยลูกนะครับทบทวนทุกรูปแบบดูว่าแต่ละแบบคิดยังไงโอเคไหมลูกท่องไว้ลิมิตคือการเข้าใกล้แต่ไปไม่ถึงโอเคไหมครับถ้าแทนค่าได้ศูนย์ส่วนศูนย์จัดรูปแล้วแทนค่าใหม่เจอ root คูณ conjugate เจอรากที่สามนึกถึงสูตรผลต่างกำลังสามโอเคไหมลูกแค่นั้นครับเดี๋ยวเราจะเจอกันในโจทย์แบบฝึกหัดข้างล่างครับสู้ๆครับเดี๋ยวลุยกันครับ